มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะฮะในเช้าของวันนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมเกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่า คดีนี้เกิดขึ้นมายาวนานและน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 6-7 ปีแล้วครับแต่ปรากฏว่าคดีศาลเพิ่งตัดสินเมื่อวานนี้ เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณเกือบ1 ทุ่มมีการรายงานข่าวนี้นะครับเรื่องราวของทางด้านเสี่ยนักธุรกิจของอุดรธานีครับได้มีการ ถูกศาลสั่งประหารชีวิตคดีจ้างวานฆ่าโหด “พระหมอ”ครับ ทีนี้ผมเองก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ ตรวจสอบแล้วหลายฉบับครับ ปรากฏว่า ทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับรายงานเพียงแค่ว่า ศาลตัดสิน ผู้จ้างวานนี้คือประหารชีวิตผู้รับจ้างคนจัดหาและก็มือปืนนี้จำคุกตลอดชีวิตส่วนคนดูต้นทางนั้นศาลยกฟ้องครับ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงประเด็นสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ก็พยายามที่จะไปดูฉบับอื่นนะครับก็ปรากฏว่ามี2ฉบับที่พูดถึงเรื่องนี้ครับก็คือมติชนกับไทยรัฐ แต่ปรากฏว่าทั้ง2ฉบับนี้ เป็นข่าวเดียวกันครับก็คือพูดง่ายๆว่าสติงเกอร์คนเดียวกันและก็ส่งให้ทั้งไทยรัฐและก็ส่งให้ทั้งมติชน ทีนี้ผมเองหยิบเอาข่าวนี้มาจากทางด้านไทยรัฐเพราะว่าภาพประกอบจากไทยรัฐมีความคมชัดมากกว่าครับแต่ว่าเนื้อหาข่าว นะครับมีความลึกกว่าของ Manager ออนไลน์ครับและก็เป็นข่าวเดียวกันกับของมติชนนะครับอันนี้ต้องพูดให้ฟังอย่างนี้จากการตรวจสอบของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขอรายงานจากไทยรัฐครับ ไทยรัฐรายงานอย่างนี้ว่าศาลพิพากษาประหารชีวิตเสี่ยบักเป็นอดีตนักธุรกิจคนดังของจังหวัดอุดรธานีนะครับคดีจ้างวานฆ่าพระบัณฑิตสุปันทิโตหรือว่ารู้จักกันในนามของ “พระหมอ”ส่วนมือปืนและก็ดาบตำรวจคนรับงาน จำคุกตลอดชีวิตครับ โดยช่วงเช้าของเมื่อวานนี้คือวันที่4สิงหาคมนะครับ 2564 ที่ห้องพิจารณาคดีที่9ศาลจังหวัดอุดรธานีศาลนัดอ่านคำพิพากษาเป็นศาลชั้นต้นนะครับ ก็เรียกว่าสู้กันไปอีกหลายศาลนะฮะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอันนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นแต่ว่าคดีนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ เป็นศาลชั้นต้น จะมีการอ่านคำพิพากษาคดีนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์หรือว่าเสี่ยบัก อายุก็ไม่น้อยนะ69 ปี และก็เป็นนักธุรกิจชื่อดังของจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งเป็นผู้บงการดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานอดีตผบ.หมู่งานสืบสวนของ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี คนรับงาน และก็มือปืนคือนายปัญจ๋าหรือว่านายโบชารีแสนครับอายุ55 ปี และก็มีทางด้านคนชี้เป้าคือนายบุญนาคหงสาคำอายุ48 ปีอดีตพนักงานขับรถของสำนักงานชลประทานที่5อุดรธานี ในคดีร่วมกันใช้อาวุธปืนครับ ยิงพระอาจารย์บัณฑิตสงวนแก้วหรือว่านายแพทย์บัณฑิตสงวนแก้วซึ่งชาวบ้านรู้จักกันในนามของ “พระหมอ” อายุ 48 ปีเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าต่อศรีเสียดตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่นู้นฮะช่วงเช้าของวันที่ 1 มีนาคม 2558 ในระหว่างที่ “พระหมอ”นี่ครับ ออกบิณฑบาตครับ ทีนี้เขาก็มีการโยงใหญ่นะฮะ โยงใหญ่ อันนี้คือเสี่ยบักนะครับทีนี้เขาทางด้านไทยรัฐได้มีการโยงใหญ่นะฮะคดีนี้ที่เกิดขึ้นเวลา 7:20 น.ของวันที่ 1 มีนาคม 2558 ผู้ว่าจ้างหรือผู้จ้างวานนี่คือนายบรรเจิด นะครับ ฉัตรไพฑูรย์ ว่าจ้างในวงเงิน 300,000 บาท แต่ว่าในข่าวนี้บอกว่า 200,000 กว่านะฮะ โดยทีมลงมือนี้ก็ประกอบไปด้วย คนที่ คนขับรถนะฮะคนขับรถได้เงินไป 85,000 คน ร่วมชี้เป้านี่คือได้ไป 55,000 แล้วก็มือปืนได้รับไป 110,000 บาทครับ แล้วก็มีรถ Mazda แคปสีขาว แล้วก็มีอาวุธปืนลูกซองแต่ว่ามีการดัดแปลงเป็นยิงกระสุนปืนด้วยปืนลูกปืน M16 ครับ ค่าปืนนี้ 50,000 บาทยิงไป2นัดครับเวลา 7:20 น.เหยื่อนะครับก็คือ “พระหมอ” ก็คือพระอาจารย์บัณฑิตนะครับสงวนแก้วหรือว่าพระบัณฑิตสุปัฏฐิโตนะครับเจ้าวาดวัดต่อศรีเสียดครับ และก็มีความขัดแย้งกัน ทีนี้ความขัดแย้งนี้คือหนังสือพิมพ์ ทั้งเมเนเจอร์ออนไลน์ไทยรัฐมติชน พยายามเลี่ยงไม่ถึงปมของการฆ่าครับแต่ว่าภายในภาพนี้นะครับ แสดงปมเอาไว้ครับ และก็ผมเองเคยนำเสนอข่าวนี้ตั้งแต่ปี 58 พอจำได้คลับคล้ายคลับคลาตอนที่มีการจับกลุ่มนายบรรเจิดหรือว่าเสี่ยบักเนี่ยว่าปมคืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับเอาว่าตามทางด้านสื่อก่อนตอนนี้ครับแต่ว่า ในผังของคดีนี้ครับมีปมเห็นชัดเจนอยู่ครับ โดยทางด้านนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์ผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวจากปัญหาสุขภาพ ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาก่อนเวลาในขณะที่ผู้ต้องหาอีก3คนผู้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานีครับ ซึ่งรับฟังคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งมีข้อหาคือให้ผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนมีและใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนที่ใช้เฉพาะราชการสงครามไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายบรรเจิดฉัตรไพฑูรย์หรือว่าเสี่ยบักนะครับและก็ให้จำคุกตลอดชีวิตดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานและก็นายปัญจาหรือโบชารีแสน แต่ว่าให้การรับ ซึ่งมีการให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ ส่วนนายบุญนาคหงสาคำมีคำพิพากษายกฟ้องครับ คนนี้บอกว่าเป็นคนที่ดูต้นทางหรือว่าเป็นคนที่ชี้เป้าครับ ทีมอันนี้เป็นทีมก่อเหตุมี3คนนะฮะมีผู้ชี้เป้าคือนายบุญนาคหงสาคำและก็คนจัดหาปืนคนจัดหามือปืนคนจัดหารถดาบตำรวจชาญชัยส่วนมือปืนคือโบชารีแสนครับ ทีนี้ทางด้านมติชนและก็ไทยรัฐมีการรายงานตรงกันนะฮะเพราะว่าข่าวเดียวกันเลยครับบอกว่าพระอาจารย์บัณฑิตสุปันทิโตหรือว่า “พระหมอ”นี่เกิดเมื่อวันที่22 ธันวาคม 2510 พรรษานะครับ20 พรรษาแต่ว่าอายุตัวนี่คือ48 ปี บิดาชื่อ หลวงปู่สุข มารดาชื่อนาง รุวณี มีพี่น้องร่วมกับบิดามารดานี้3คนตัว คุณหมอเองก็จบคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเริ่มรับราชการที่โรงพยาบาลโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีต่อมาย้ายมาเป็นผู้ในการโรงพยาบาลชัยวานจังหวัดอุดรธานีและก็มาเป็นผู้ในการโรงพยาบาลนายูงหลังจากนั้นก็ลาออกจากราชการเพื่ออุปสมบทณวัดโพธิสมพรซึ่งเป็นพระอารามหลวงโดยมีพระอุดมยานโมลีหรือว่าหลวงปู่จันศรีจันทิโปหรือว่าหลวงปู่ใหญ่เป็นพระอุปัชฌาย์ครับ พระอาจารย์บัณฑิตนะฮะสุปันทิโตหรือว่า “พระหมอ”นี่ก็มาบุกเบิกสร้างวัดแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าต่อศรีเสียด ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพหลวงปู่ใหญ่และก็ดูแลการก่อสร้างพระบรมธาตุธรรมเจดีย์วัดโพธิสมพร มีการปรับปรุงหอเมตตาธรรมบำบัดวิกฤตหรือว่า CICU โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี จนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่1มีนาคม 2558 ครับ เวลาประมาณ 7:20 น.นายปัญจาหรือว่าโบชารีแสนได้ใช้อาวุธปืนสงครามลอบสังหารขณะที่ “พระหมอ”นี่กลับมาจากบิณฑบาตกำลังจะถึงวัดครับโดยมีดาบตำรวจชาญชัยเสสังวานเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ดูต้นทางแล้วก็ขับรถว่างั้นครับ ทีมงานสืบสวน ก็มีการตั้งประเด็นเอาไว้หลายประเด็นนะครับ ตั้งประเด็นเอาไว้หลายประเด็นในการสืบสวนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วได้ทิ้งประเด็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องที่ดินวัด เมื่อ ทีมสืบสวนนี้ได้ไปสอบประวัติของ “พระหมอ”ผ่านทางทะเบียนราษฎรนะครับ พบว่าไปเกี่ยวข้องกับนายบรรเจิด โดย ทางด้าน นายบรรเจิดนี้ได้ให้คนใกล้ชิดนี้เข้าไปตรวจสอบนะครับ “พระหมอ”เพราะว่าต้องการบริจาคเงินสร้างหอเมตตาธรรมบำบัดวิกฤต CICU ให้แก่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและก็โยงไปสู่หมอแก้วที่ลาออกจากโรงพยาบาลที่นายบรรเจิดบริหารครับ และก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าต่อสีเสียด ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดครับ และก็ ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานซัดทอดนายบรรเจิดอ้างว่าพระหมอ มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยได้รับเงินค่าจ้างรวมแล้วก็คือ 250,000 บาท เจ้าที่ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องและก็ของกลางซึ่งเป็นรถยนต์ปิกอัพอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าทีมสืบสวนในครั้งนี้มีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเจรตำรวจแห่งชาติที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้การจังหวัดอุดรธานีลงมาควบคุมคดีด้วยตนเองครับและก็ยังมีนายตำรวจอีกหลายนายที่เกษียณอายุราชการไปแล้วและก็ยังมีที่ยังคงรับราชการอยู่ในขณะนี้ อย่างเช่นพลตำรวจโทยันยงเวชโอสถซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีนะครับพีรพงษ์วงศ์สมานรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีณัฐนนท์ประชุมซึ่งก็เป็นผบก.สส เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรสืบสวนภาค 4 และก็มีพลตำรวจตรีสันติชัยนิรมัย นะครับ ทั้งมติชนและก็ไทยรัฐ อธิบายเพียงแค่นี้ครับ บอกว่าปมนี้เกิดจากการที่เข้าใจผิดกัน แล้วก็ทางด้านเสี่ยบักหรือว่านายบรรเจิดนี่ครับมีความประสงค์ นะครับ มีความประสงค์ที่จะบริจาคเงิน สร้าง หอเมตตาธรรมบำบัดวิกฤตให้แก่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แล้วก็มีความเข้าใจผิดกับทางด้าน พระหมอ ที่ว่านี้ คือไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้จากความทรงจำของผมนะครับ ผมจำได้ว่าเป็นเรื่องเพราะว่าในรูปนะฮะในรูปของการโยงในรูปของคดีนี้ครับจะไปเกี่ยวข้องกับอีกคนคนหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิด คือถ้าเผื่อผมพูดพลาดพลั้งไปนี่ต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าเป็นความเข้าใจผิดจริงๆ คือทางท่านพระอาจารย์บัณฑิต หรือว่าพระหมอนี่ครับท่านลาออกจากราชการแล้วก็ไปบวช เป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ และขณะเดียวกันมาเป็นเจ้าอาวาสวัดตอศรีเสียดด้วย ในขณะเดียวกันก็มี คล้ายๆกับว่า คนใกล้ชิดของเสี่ยบักนี่ครับ ได้ไปปฏิบัติธรรม ที่วัด แล้วก็เสี่ยบักน่าจะเข้าใจผิดว่า การที่มาปฏิบัติธรรมนี้คือเป็นเรื่องของ ในเชิงชู้สาว และก็เกิดความเครียดแค้น “พระหมอ” ก็เลย ลงมือครับถ้าที่ผมอ่านข่าวในตอนนั้นคล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าในข่าวปัจจุบันนี้คือไม่ได้พูดพาดพิงถึงนะครับ พูดเพียงแค่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่และใครเป็นคนลงมือจ้างวานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเผื่อพูดจากความทรงจำของผมนี้เรื่องราว คล้ายๆอย่างนั้นครับ เพราะว่าข่าวนี้ผมเคยนำเสนอเมื่อปีพ.ศ. 2558 ครับจำได้ครับ ว่าเรื่องราวคล้ายๆอย่างนี้เป็นความเข้าใจผิดนะฮะของเสี่ยบัก เรียกว่าเป็น ความหึงหวงก็ว่าได้ครับผมนะฮะ แล้วสุดท้ายก็คือศาลชั้นต้นครับได้สั่งพิพากษา เสี่ยบักนี่คือประหารชีวิตส่วนมือปืนกับดาบตำรวจนั้นคือจำคุกตลอดชีวิตแต่ว่าคนที่ดูต้นทาง อีกคนหนึ่งนะฮะก็คือ นายบุญนาคหงสาคำนี่คือยกฟ้องครับ เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 58 59 60 61 62 63 64 คดีนี้ประมาณเกือบ6ปีครับจึงนำมาสู่ขบวนการพิพากษา กับเพียงแค่ศาลชั้นต้น และตอนนี้ทางด้านเสี่ยบักเองก็มีการพูดง่ายๆว่าได้มีการประกันตัวเนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวต้องรักษาตัวครับ แต่ว่าก็มาฟังคำพิพากษาที่ศาลนะครับอีก3คนนั้นครับอยู่ในเรือนจำฟังจากทางด้าน video conference ครับ ก็พูดง่ายว่า3คนนั้นก็เหมือนติดคุกแหละครับติดคุกมาแล้ว6ปีพูดง่ายๆนะครับประมาณนี้ครับ ไปถึงทางด้าน ผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบON TV 1997 ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับและก็รวมทั้ง ราคาก็ย่อมเยาด้วยไปได้เลยนะครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีการให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับ ล่าสุดนี้เสี่ยแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มการให้บริการครับเป็นตรอ.นะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดให้บริการแล้วครับทุกวันครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊สทั้ง LPG และก็ CNG การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้นี่แหละเขาเรียกว่า one stop service อย่างแท้จริงตัวท่านเองก็กลับบ้านไปกลับที่ทำงานไปนะครับ เป็นหน้าที่ของอุบลเซอร์วิสจะบริหารจัดการเองทุกอย่างครับพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรมารับรถได้แล้วตอนนี้เอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้วมารับเอกสารคืนได้แล้วครับ โทรสอบถามรายละเอียดครับ 062-201-5510 ครับอุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างเองก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนจึงจะทำสวมใส่แล้วเกิดความสบายตาครับ เพราะฉะนั้นทางด้าน ตัวเราเองก็มีหน้าที่เพียงแค่ไปเลือกกรอบแว่นตานะครับเลือก กรอบแว่นตาให้เหมาะสมกับรูปหน้าของเราเราไปโกนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพและก็ไปเลือกชนิดของเลนเป็นเลนกระจกเลน multi-coat นะครับหรือว่าเลน progressive ครับเราสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของทางด้านอุบลสวิตมาก็ยาวนานนะครับกว่านะฮะ ก็น่าจะเรียกว่ากว่า40 ปีแล้วก็ว่าได้ครับนะฮะ